วันนี้มีรายการแข่งขันฟุตซอลขนวนคัพในรอบแบ่งกลุ่ม ระหว่างทีมหนองพู่ FC เจ้าบ้าน พบกับทีมลูกบ้า X บาร์เวอร์ ผู้บรรยาย Pp'Production
เกมคู่นี้ครับหนองพู่ครับจะบุกจากทางขวาไปซ้ายของหน้าจอนะครับ ส่วนลูกบ้า X บาร์เวอร์นะครับจะบุกจากทางซ้ายไปขวาครับ ลูกบ้า X บาร์เวอร์มาในชุดเอี๊ยมสีฟ้านะครับพบกับหนองพู่นะครับในเสื้อดำแถบเขียวครับและลูกนี้เป็นลูกทุ่มของหนองพู่ FC เข้าไปติดตามครับไลฟ์สดนะครับ แล้วก็รูปภาพสวยๆได้นะครับที่เพจสนับแข้ง โฟโต้นะครับ และตอนนี้ไลฟ์สดคู่แรกเริ่มแล้วนะครับ ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี้โยกขึ้นมาแล้วแต่ว่าตัวผู้เล่นน้อยกว่าครับก็ต้องทำใจแล้วครับจังหวะนี้สำหรับ ลูกบ้า X บราโวครับ บอลอยู่ในการครอบครองของ หนองพู่ พยายามที่จะเจาะนะครับ6 คนนะครับ คนเยอะกว่าครับแต่ยังทำอะไรไม่ได้ครับบอลอยู่ในการครอบครองของหนองพู่สายไปทางกลางขวาแล้วลองยิงลูกนี้โอ้ยไม่ใกล้เคียงเลยนะครับสำหรับหนองพู่ครับ เวลาการแข่งขันนะครับ20 นาทีนะครับ20 นาทีเท่านั้นครับ เสมอกันในเวลาครับจุดโทษ sudden death ครับ1-1ครับในจุดแรกนะครับส่วน คนที่2เป็นต้นไปครับเป็นจุดที่2แล้วยิงลูกนี้โอ้โห สาวประตูยังเซฟไว้ได้แล้วเล่นเร็วมาจังหวะนี้ทางกราบซ้ายพักอกแล้วโดนตัดไปแล้ว ยังอยู่ครับโอ้โหลูกนี้เป็นลูกทุ่มของ ลูกบาเอ็กบาโว บอลอยู่ในการครอบครองของ หนองพู่ FC ตีบอลขึ้นมาทางกราบขวาแล้วลองยิงดูครับลูกนี้บอลออกไป เป็นลูกตั้งเตะครับ ของลูกบ้าเอ็กบราโว คู่ต่อไปให้เตรียมความพร้อมเลยนะครับสโมสรหนองนาคำนะครับพบกับ อีสานมหานคร FC ลูกนี้อยู่ในการครอบครองของหนองผู้จ่ายบอลไปเข้ากรอบเขตโทษแล้วยิงด้วยซ้ายครับลูกนี้ ลูกนี้ครับเป็นลูกเตะมุมครับของ ลูกนี้เป็นลูก โอ้โหลูกนี้ครับ เกือบได้ยิงครับสำหรับ ลูกนี้เป็นลูกเตะมุมครับของ ลูกบ้าเอ็กบราโวครับ ถ้า ตอนนี้ครับกลายเป็น5คนครับกำลัง ในเกมนะครับถ้าเสมอกันนะครับ แข่งจุดโทษเตะจุดโทษนะครับ ทีมละ1คนครับ sudden death ไปเลยนะครับ ส่วนคนที่2นะครับ เราจะเตะจุดที่2ทันทีครับ ในกลุ่ม B ในกลุ่ม A นะครับนัดแรกนะครับหนองนาคำนะครับ ชนะผ่านนะครับนินธนภัทร X อะไรก็ได้นะครับส่วนในกลุ่ม B คู่แรกครับ สิงห์สนามซ้อมนะครับ ในคู่ที่2ครับสิงห์สนามซ้อมนะครับ แพ้นะครับให้กับไม่อ้างดี FC นะครับ ส่วนการเปลี่ยนตัวนะครับสามารถเปลี่ยนเข้าออกได้ตลอดเวลานะครับแต่ว่าต้องเข้าออกบริเวณกลางสนามเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ครับผู้เล่นของ ลูบ้าเอ็กบาโวครับก็ได้ตามมาสมทบแล้วครับต้องมาคอยดูครับว่า ลูกเกมจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าครับตอนนี้บอลอยู่ในการครอบครองของ หนองพู่ FC แล้วโดนตัดจังหวะนี้หลุดเดี่ยวมาแล้วยิงโอ้โห ไม่เต็มข้อเลยครับบอล เรียบครับแล้วก็โอ้โหลูกนี้เป็นลูกฟาวล์ครับของผู้เล่นหมายเลข3ของหนองพู่ FC ครับ เวลาก็ เริ่มนับถอยหลังลงไปเรื่อยๆแล้วครับ20 นาทีครับ ไม่มากไม่น้อยแหละและบอลอยู่ในการครอบครองของหนองพู่ตอนนี้ครับ น้องครับอย่าเพิ่งเข้าไปนะครับน้องเบอร์ 9ออกมาก่อนลูกใจเย็นใจเย็น ให้ผู้ตัดสินเข้าก่อนครับใจเย็นใจเย็น ตอนนี้ครับ เป็นการครอบครองของหนองพู่ FC ลูกนี้โยนข้ามมาแล้วครับโอ้โหผู้เล่นลงไปสมทบได้ครับ เปลี่ยนตัวนะครับแจ้งไปยังทุกทีมอีกครั้งนะครับเข้าออกบริเวณกลางสนามเท่านั้นนะครับ คู่ต่อไปนะครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับ หนองนาคำ สโมสรหนองนาคำครับพบกับ อีสานมหานคร FC ลูกนี้ตอนนี้ครับผู้เล่นเท่ากันแล้วครับมาดูรูปเกมนะครับว่าจะเป็นยังไง แล้ว โอ้โหลูกนี้ลองยิงไกลครับสำหรับลูกบ้า เอ็กบราโวนะครับ ลูกนี้ผู้สาวตัวโยนยาวไปแล้วพยายามดูดบอลลงครับแต่ยังไม่ดีครับ
เอาแล้ว CDF อยู่ไหนเนี่ย CDF
ตอนนี้นะครับสามารถเข้าไปรับชมนะครับ ไลฟ์สดนะครับผ่านเพจสนับแข้งโฟโต้นะครับ แล้วก็มีรูปภาพสวยๆนะครับหลังจากจบการแข่งขันแน่นอนนะครับ รอชมกันได้นะครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สนับแข้งโฟโต้นะครับ และคู่นี้น่าจะเข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วแหละครับ สกอร์ตอนนี้ 0-0 ครับเสมอกันแบบนี้ วัดกันเลยครับ ใครจะอยู่ใครจะไปแล้วจังหวะนี้บอลยังอยู่ในการครอบครองของลูกบาเอ็กบาโวยกมาจังหวะนี้โอ้โหเสียดายครับบอลออกข้างไปนิดเดียวครับเป็นลูกทุ่มของ หนองพู่ FC ครับ ทางสนามบอกทุ่มกลับหลังนะครับ อย่าทุ่มกลับหลังแล้วโดนฉกบอลไปจังหวะนี้โอ้ยจ่ายบอลไม่ดีครับบอล หลุดออกข้างไปครับเป็นเพียงลูกทุ่มครับของ หนองพู่ FC เหลือเวลาทำการแข่งขันอีก ไม่มากแล้วครับต้องมาดูครับว่าทีมไหนจะได้ลูกแรกมาก่อนกันครับบอลอยู่ในการครอบครองของหนองพู่นี่ก็สกัดออกไปเป็นลูกทุ่มครับ โอ้ก็ได้ข่าวมาว่าเป็น เจ้าของสนามนะครับซ้อมทุกวันรู้ทุกเหลี่ยมรู้ทุกมุมครับแต่ยังทำประตูไม่ได้ครับ ตอนนี้ครับบอลอยู่ในการครอบครองของ ลูกบ้าเอ็กบาโวแล้วลองยิงไกลลูกนี้หูสาประตูครับ ปัดออกไปด้วยปลายมือครับเป็นลูกเตะมุมของ หนองผู้ลูกบ้าเอ็กบาโวครับ หลังจากคนมาครบแล้วเนี่ยนะโอ้โหมาดีเหลือเกินครับ สำหรับ ลูกบ้าเอ็กบาโวลูกนี้ผู้สาประตูยังเซฟครับแล้วได้สวนจังหวะนี้ครับ โอ้โหผู้นี้โดนกระแทกด้านหลังแล้วครับขอโทษกันครับ เป็นความสวยงามของฟุตบอลครับ คู่ต่อไปครับสโมสรหนองนาคำครับเตรียมตัวเลยนะครับ กับอีสานมหานคร FC ครับ เวลาการแข่งขันเหลือไม่เยอะแล้วครับ
กลับไปนอนไหนบ่ล่ะ ไหนลงไปรีสอร์ทอีกเรา
ลองยิงฟรีคิกลูกนี้โอ้โหบอลเฉี่ยวเสาออกไปครับ จุดโทษนะครับ แจ้งกติกานะครับจุดโทษนี่ครับ7 คนครับที่ดีที่สุดครับเลือกมาเลยครับ เลือกลงมาในสนามเลยนะครับ ยกเว้นในกรณีที่มีผู้เล่นเหลือ6 คนนะครับแล้วโอ้โหลูกนี้สกัดออกจากเส้นเลยโอ้โห เกือบโดนแล้วครับสำหรับหนองพู่ FC ครับโอ้โหใช้ ต้องบอกว่าเปิดการ์ดเจ้าบ้านไปแล้ว1 ครั้งครับรู้ว่าตรงนี้มีหลุมครับต้องเตะทิ้งก่อนครับแต่ลูกนี้เป็นลูกทุ่มของ ลูกบ้าเอ็กบาโวครับทุ่มโดยหมายเลข4ครับ และลูกนี้ทุ่ม ไม่ทุ่มไกลเข้าไปครับเล่นสั้นๆมาแล้วโยนไปลูกนี้โดนสกัดออกมาได้ครับบอลอยู่ที่ ลูกบ้าเอ็กบาโวเก็บได้จังหวะ2ครับโดนตัดบอลไปแล้วครับ แต่ว่าพอคนมาครบครับทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นครับโอ้โหบอลลองยิงลูกนี้ยิงไม่ดีครับโดนสกัดไม่ได้และพยายามจะสวนกลับครับสำหรับ หนองผู้ครับแต่ลูกนี้เป็นลูกตั้งเตะครับ รถน้ำแข็งครับส่งน้ำแข็งได้เลยครับเด้อ โยนมาจังหวะนี้พยายามจะของบอลไว้ครับสำหรับ ลูกบ้าพยายามของบอลครับสำหรับหนองพู่ FC ตรงนี้เป็นลูกทุ่มครับของหนองพู่ FC หนองผู้ทุ่มมาขนานเส้นมาแล้วตวัดกลับเข้าไปโอ้โหลูกนี้เข้าทางแล้วยิงด้วยซ้ายโอ้โหบอลหมด โอ้โห ผิดหลุมครับจังหวะนี้แล้วโดนสวนกลับมา ล็อกเข่าขวา1 2 3แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหเป็นผู้เล่นหมายเลข2ครับของลูกบาเอ็กบราโว และโอ้โหดูภาพช้าจังหวะนี้ครับแหวก1แหวก2แล้วกดด้วยขวาเข้าเสาแรกๆสุดสวยเลยครับ อยากดูภาพช้าแบบนี้นะครับเข้าไปดูได้ครับที่ แฟนเพจ Facebook นะครับ สนับแข้งโฟโต้นะครับเข้าไปดู ภาพช้ากันได้นะครับ แล้วสกอร์ตอนนี้1-0ครับ บอลอยู่ในการเข้ากองของ ลู เอาแล้วยังไงครับโอ้โหลูกนี้ยิงโคตรสวยเลยครับโอ้โหผู้เล่นหมายเลข3ครับลูกนี้เหมือนเตะทิ้งครับแต่ว่าบอลเสียบใต้คานเข้าไป เสมอเฉยครับโอ้โหจังหวะนี้โอ้ดูภาพช้าครับผู้รักษาประตูบอกว่าแดดส่องตาครับแล้วจับบอลไม่ดีลูกนี้ เรียบร้อยครับเป็นประตูตีเสมอของหนองพู่ FC ครับในช่วงท้ายเกม เสมอจุดโทษนะครับฝั่งละ1คนครับ เตะแบบ sudden death เลยครับ ต้องบอกว่าแดดส่องตาครับ แล้วลองยิงลูกนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ครับในช่วงท้ายเกมแบบนี้ครับโอ้โหบอล จะชนะอยู่แล้วครับเจอการ์ดเจ้าบ้านเข้าไปครับโอ้โหแดดเข้าทางพอดีครับบอลอยู่ในเข้าของ ลูก ว่า ลูกบ้าครับลูกบ้าแล้วลูกนี้ผู้ตัดสินบอกให้ลุกขึ้นเล่นต่อนะครับและเป็นลูกสวนของหนองพู่ FC แล้วโยนเอาอีกแล้วไปแล้วลูกนี้ข้ามหัวไม่กล้าอยู่ครับยังอยู่ครับผู้รักษาประตูลูกนี้ไม่พลาดครับ หนองพู่ FC ครับ สวน กลับมาครับสำหรับลูกบ้าบาโวครับ ลูกบ้าเอ็กบาโวมาทางตาขวา ยกไปและโดนสกัดออกไปเป็นเพียงลูกทุ่มครับของลูกบ้าเอ็กบราโว แต่ทุกทีมอีกครั้งนะครับ การเปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนตัวเข้าออกได้ตลอดเวลาครับแต่ว่าต้องเข้าออกตรงกลางสนามเท่านั้นนะครับแล้วก็เรียบร้อยครับเปลี่ยนตัวหน้าเบนซ์ก็1เหลืองเลยครับ หมายเลข47ครับเข้าออกกลางสนามเท่านั้นนะครับ แล้วลูกนี้ลงมาสัมผัสบอลแรกก็ได้ฟาวล์ครับ แล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ของลูกบ้าเอ็กบราโวกันครับผู้ตัดสินบอกว่าสัญญาณครับ แล้วก็แจ้งทุกทีมนะครับ ฟาวล์แดนรุกฟาวล์เกมรุกครับสัญญาณทุกกรณีครับ มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับเท้าซ้ายของหมายเลข9แล้วบอลโอ้โห โคตรสวยเลยครับจังหวะนี้ฟรีคิกของผู้เล่นหมายเลข9เลยครับโอ้โหยิงฝั่งซ้ายโค้งๆครับ บอลเสียบเสาไกลเข้าไปอย่างสวยงามเลยครับภาพช้าลูกนี้โอ้โห ใครอยากดูภาพช้าครับเข้าไปติดตามได้ครับที่ เพจ Facebook สนับแข้ง โฟโต้นะครับ มีรูปภาพสวยๆครับมีคลิปนะครับไลฟ์สดให้ได้ชมกันแหละครับ และบอลอยู่ในการครอบครองของ โอ้โหจ่ายบอลพลาดครับ สำหรับ หนองพู่ครับ และโอ้โหแล้วดึงเกมนะครับสำหรับลูกบ้า ออกมาทางกาบซ้ายมาที่ผู้เล่นหมายเลข9ครับ ไม่ฟาวล์แล้วเล่นที่บอลลูกนี้ ครับโอ้โหดันเข้ามาจากด้านหลังครับขอโทษกันด้วยครับดูเพื่อนด้วย ขอบคุณครับ และลูกนี้ครับเป็นลูก ตั้งเตะขึ้นมาของหนองพู่ครับและโอ้โหยังโดนสกัดไม่ได้ครับ หนองพู่ ต้องตั้งรับแล้วสวนกลับต้องการอีกหนึ่งประตูแล้วครับจะได้ไหมครับหนึ่งประตูเพื่อตีเสมอและล้มลงไปลูกนี้ เหมือนจะเหยียบหลุมเลยครับแล้วไปแล้วหนองพู่สวนกลับมา ทางกราบซ้ายและแทงมาวันทูโอ้โหแล้วลูกนี้ยังอยู่ในการครอบครองของหนองพู่ครับโอ้โหลูกนี้ผู้ตัดสิน ไม่ให้ฟาวล์แล้วครับแล้วก็เล่นต่อไปครับบอลอยู่ทางกราบขวาแล้วยกขึ้นมาลูกบาเอ็กบราโวเข้ามือผู้รักษาประตูครับ ลูกนี้ โอ้โหใช้มือผลักนะครับเป็นลูก ฟรีคิกของลูกบาเอ็กบราโวครับ เปลี่ยนตัวนะครับสามารถเปลี่ยนเข้าออกได้ตลอดเวลาเลยนะครับขอแค่มาเข้าตรงกลางสนามนะครับ